เอาดิ
ว่าจังไหน
ไอ้ภาระเนี่ยเอามันไปโยนไอ้นี่เลยไหมเข้าป่าโคเลยไหม
ปาเป็นเลนย่า
ฮัลโหล
รู้จักป่าโคไหม
มาบนเอ
เอามันไป่ทิ้งป่าโค
อที่ของพวกคุณหลงเขาเลยนะ มาข้างบนนี้เลย ตรงบ้านที่พวกเราพักกันอะที่ของคุณหลงอะ
เนิร์ดโกโก้ สวัสดีครับคุณหอย
สวัสดีครับคุณสวัสดี
แล้วคนอื่นนะครับ สวัสดีครับน้องเข็ม
เขาตื่นหรือยังเนี่ย
คนอื่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ใครอ่ะ
ว่าวกับพุ่งหรือเปล่า
ว่าวเอง
เอ๊ะ
เออพุ่งมาโดนตีหัวนี่ว่าวพุ่งเป็นไงบ้างอ่ะ
ไอ้พุ่งเหรอน่าจะอยู่โรงพยาบาลนะ
เฮ้ย เอาไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
คนละไปยืนเช็ดกระจกทำไม
นั่นใครอ่ะ
โอเชียนไง สมองกลับเลอะเลือนไปหมดแล้วน่ะ
<laughs> สมองมันเบลอร์แล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเนี่ยคือตอนนี้หลังจากที่เราเอาศพมันไปโยนไว้ที่หน้าสอนอแล้วใช่ไหม
เออ อ่ะ
เอ้ยใครมาวะ
เฮ้ย
เออสี่รถ
อ๋อ
ไม่
อ๋อรู้แล้ว
อ๋ออ๋อ
อ่
คุ้นเลยอ๋อรู้
คันนี้
า
ละ
พวกเรา
ใจเย็น
รู้แล้ว
พวกเรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่เขาเอง
เฮ้ยเฮ้ย ว้าว
เฮ้ยมีสาว
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปถามดิบอกมีสองร้อยไหมถ้าไม่มีต่อยเลย
มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นพี่เขา
<laughs> ไอ้ว่าวใจเย็นเดี๋ยวกลับมาก่อน
ฮะ
เอ่อ
เป็นไงกันบ้างงานที่จะทำสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหลง เรียบร้อยครับคือผมเอาศพมันไปโยนไปที่หน้าสนเรียบร้อยแล้วครับผมเชื่อว่าตอนนี้ผบมันน่าจะเห็นแล้วแหละลูกน้องมันน่ะแต่ประเด็นเลยคือตอนนี้ครับเราจะเอายังไงต่อดีครับ
เรา
ฮัลโหลครับ
อะไรนะครับ
สัญญาณขาดใครก็ได้เติมเงินมือถือให้คุณหลงหน่อย
เออเออใครใครตัดเน็ตไปเมื่อกี้
ถามว่าอะไรนะถามว่าอะไรขออีกที
เอ่อคือตอนนี้ครับผมอยากรู้ไงว่าเราจะเอายังไงกันดีเพราะว่าผมเชื่อว่าผบเนี่ยครับมันน่าจะเห็นศพลูกน้องมันแล้วแหละ
อือฮึผมว่าคนของเราก็น่าจะพอแล้วนะ ไปตามเก็บผบเลย
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันมี
ไหว ใช่ครับแต่
มีผบ
พวกผมมีแค่อาวุธนะครับผมไม่สามารถสู้ปืนได้นะครับคุณหลง
มี ไม่เป็นไรครับเพราะผมมีปืนเดี๋ยวให้ยืม
อ่า
อ่า
ผม เอาไงดีวะผมกลัวกลัวว่ามันจะเป็นคดีแบบปืนผิดมือดีครับเอานี้คุณหลงใช้เลยดีกว่าผมเชื่อว่าคุณหลงทำได้อยู่แล้วแหละ
ได้อืม
อ่าเดี๋ยวผมขอเป็นเขาเรียกว่า support อยู่ด้านหลังดีกว่าครับ
ได้เดี๋ยวผมมีคนคนหนึ่งที่จะพาไปรู้จัก
คนคนหนึ่งผู้หญิงหรือเปล่าฮะ
น่าจะผู้ชายนะ
เฮ้ย
อ๋อผู้ชายแล้วครับ
ใจเย็นสิ
ใครอะครับผม
ออดี้ ใจเย็นสิ
พี่ออดี้
อ่าตำรวจใหม่ที่จะเข้ามา
ครับ
มีผู้หญิงมา
อยู่ที่ประเทศเราเนี่ย
มีผู้หญิงมาด้วยพี่
เฮ้ย
มาแนะนำตัวให้เขารู้จักหน่อยนะ
ครับ อ๋อสวัสดีครับผมไม่ได้เจอตั้งนาน
ยัง
อ่าสวัสดีครับ
ที่ไปไหน
สวัสดีครับผม
จะติดตลก
ครับคุณชื่ออะไรครับ
น้ำหวานค่ะ
อ๋อสวัสดีคุณน้ำหวานผมชื่อสุดูโซคุคุทองนะครับผม
เออขออีกรอบได้ไหมคะ
สุดูโซคุคุทองครับผม
มันไม่เหมือนเดิมนะ
เล่นบ่อยครับมุกนี้จำไม่ค่อยจะได้ครับบางที
ทำอะไรกันอ่ะ
อ้าวไอ้พุ่ง
มึงออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
โดนตีไม่ใช่เหรอ
กลับมาบ้านนานแล้วยังเปลี่ยนเสื้อไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋ออะไรวะงงเว้ยโอ้เอาเป็นว่ามาครบดีแล้วคุณหลงจะพาผมไปรู้จักกับคนคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ตัวมีสไตล์
ใช่ครับใช่
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเลยไหมครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ครับชิงทองมาแล้วครับเฮ้ย
เย่มาชิงทอง
เวลาบอกเจาะเลยเดี๋ยวเข้าเนื้อเรื่องก่อนใจเย็นฮะเข้าเนื้อเรื่องก่อน
ปกติน้องหอยไม่เคยพลาดนะ
ใช่ค่ะน้องจิ๋มก็ไม่เคย
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับคุณหลง
ได้ครับได้
เราต้องรีบดำเนินการนี้ให้เร็วที่สุดครับผมเชื่อว่าผบอ่ะผมว่าเขามีอำนาจเต็มที่เขาน่าจะเอาฮอหรือไม่ก็เครื่องบินอะไรออกล่าเราแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าเราเอาศพของลูกน้องเขาไปโยนทิ้งไว้หน้าสอนอมันเป็นการหยามมากเลยนะ
โอ้ยหนูโยนซะเด็ดเลย
ได้ครับ
ขับรถตามผมมาก็ได้
ได้ครับผมเอ่อ
คันไหนอ่ะ
รถคันไหนดีคันนี้เหรอครับ
เดี๋ยวให้คุณหลงขับรถแล้วพวกเราวิ่งตามโอเค
รถตู้เอาไปไว้ไหนอ่ะข้างหลังนะ
รถตู้มันหายไปแล้วครับมีเหรอโอเคโอเคได้ครับ
ไม่ไม่ออดี้เดี๋ยวให้เขาขับรถนำไงเดี๋ยวพวกเราวิ่งตาม
แล้วทุกคนหายไปไหนมา
ขอเอ้ยทุกคน
ฮะ
ว่าไง
ถามตรงๆเลยนะ
หายไปไหนมา
ใครจ้างดาจิมมาวะข้างหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยดาจิมเนี่ยอ่ะสิบยี่สิบสามสิบอะไรสิบยี่สิบแต่งตัวเหมือนเดะเลยนะ
ไหน
กลิบ
เหมือนมาก
เอ่อใครก็ได้ต่อสายเขาที
น่าจะมีไอดอลเป็นไดจิม
ใช่ใช่ใช่
ตูดตูดตูดฮัลโหล
เฮ้ยพูดถึง
เสียงเสียงเสียงเชื่อมเสียงเชื่อมไงเชื่อมสาย
แล้วคนนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ผมลูกหัวหน้าแก๊งครับ
อ๋อ
อ่ะแปลว่าน้องน้อง
ทำไมลูกโตเท่าโอ้
โหเหมือนตัวนั่งไม่พอ
ขอโทษนะครับรถยาวขนาดนี้เอาไปแห่นาคเหรอครับ
น่าจะไปกันหมด
หมดนะก็หมดนะไม่หมดก็เกาะล้อกันไป
ควรจะไปกันไม่หมดเลย
หนูว่านะต้องเกาะอะไรสักอย่างละ
ได้ได้ได้นะลบก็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 ลบลบลบ
ไปครับไป
แต่ขอดูรถหน่อยคันนี้เหรอครับคุณหลง
ตั้งน้ำมัน
ใช่ครับใช่
เฮ้ยคุณหลงคุณหลง
ครับ
ผมโดนแล้ว
โดนอะไร
โดนล้อ
โดนล้อ
บาทบาทก็เล่น
ไม่เอาพาคนอื่นเครียดไป
ก็อยากจะเล่นล่ะครับ
เบื่อ
มาขึ้นรถมาขึ้นรถมา let's go
ไม่เขาขอนั่งหน้าลบเฮ้ยเดี๋ยวชนอีก
พี่หนูบอกเลยนะว่าหนูจะกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนข้างบนนี่มันยังไงเนี่ยสมองเบอร์ปะเนี่ยโดนตี
เราไปคุยธุระเราไม่ได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกลงมาทางล่างดิ โอเคฮะ
นึกว่าที่เต็ม ดิฟอีกแล้ว เนี่ยพี่ก็ดิฟสู้
ซาวะตื้อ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 
ใครเปิด เอฟ เอ็ม บนรถวะ
ใช่ใครเปิด
ปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษ
Five minutes later.
ที่นี่ที่ไหน
ท่าเรือไง เขาพาเรามาเราขับตามเขาไปก่อน ออดี้ว่าเขาต้องมีเหตุผลแหละที่พาเรามาที่เนี่ย
แล้วแล้วผมจะโดนฆ่าไหมเนี่ย
ทำไมวะ
ไม่รอดแน่
เราแวงดิได้บอกเรื่องผมมาจากสูทแดงยังอะ
ยังเลยเขาไม่รู้เรื่องเลยเลย
เออ
แต่เราก็เงียบๆเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะเราไม่รู้ไง
จูจูนะอูอีอูอี
เขาเลยหรือว่าเราเลยวะ
ไม่แน่ใจ เฮ้ยขึ้นบนเรือด
สรุปใครตามใครเนี่ย
ขับเพลินมาหน่อย
เอ้ยลำนี้มันคุ้นๆนะ
อ้าว
ไหนที่จอดเนี่ย
พี่
ตรงนี้ไงที่น้องจิ๋มโดนลักพาตัวมาไง
ไม่แต่ลำนี้คุ้นๆนะใครซื้อมาวะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
ทำไมมันรับลมคมในขนาดนี้วะ
เดี๋ยว
หนูอยากแก้แค้น
ใครซื้อมาเรือน้
โป้ง พวกน่าใจเย็นนะ
ำอะไรอ่ะก็ถามไงไม่ใครใครซื้อมาก็อยากรู้เฉย
อ่าพี่เราพี่เรา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้โหรวยเกิน
ไอ้นี่ก็รีบลงเหลือเกิน
มันไหลมันไหลบางทีรถมันไหล
คุณหลงให้ผมรอใครครับ มารอใครกันนะครับผม ไม่ได้พาใครมาหมกน้ำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวเขากำลังมา น่าจะกำลังมาแล้วครับ
อ๋อได้ครับผม ใครวะ ว้าว
โอเชียเนี่ยไปยืนตรงนั้น
เธอเห็น
ใคร
ล่วงหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเขาก็ไม่บอกนะว่าเป็นใคร
ถ้าร้อนกระโดดเลย
นู่นไงนู่นเปล่านู่นเปล่า
ไหน
ไหนวะ
นู่นท้องฟ้า
อย่าอย่าอย่าช้าโดดไป เออ
ท้องฟ้า
เอ้า
ล่าสุดมันโดดลงไปแล้ว
มีมีคนมีคนอยากดำน้ำอ่ะพี่
มีคนโดดน้ำไปแล้วพี่
เชื่อแบบว่าคือถ้าเกิดมีคนโดนปาดคอแล้วโยนลงน้ำตอนเนี้ยไงก็หาศพไม่เจอแน่นอน
ใช่
แต่คนที่โดดลงน้ำอะมีแล้วนะคะ
ของฉลามนะพี่รู้
เฮ้ยฉลามด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
พี่เป็นลูกฉลามเหรอ
ตอนเนี้ยผมยังเป็น baby shark อยู่
บูแทง
อ๋อหนูหนูก็นึกว่าพี่เป็นลูกฉลาม
อควาเรียนเหรอ
พูดว่าไงล่ะ
ไอที่ Baby Shark ที่หัวหน้ามันติดเฮนะ
พี่ไปดิพี่ไปดิ
ใช่ใช่นั่นแหละโอ้ผมไม่อยากจะพูดเลย
เขาติดฮีใครล่ะ
มีคนขี่เรือมาครับ
ไหนอ่ะ
ทางฝั่งขวาครับ
เขาน่าจะกำลังมานะ
เฮ้ยหรือว่าคุณหลงเขาส่งยาวะ ไม่น่าจะใช่อะ
ไงมีทางขึ้นอยู่ อันนั้นก็ไปสักไกลเลย เนี่ย เออใครอ่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ใครครับเนี่ย
ใจเย็น
ไม่ผมถามคุณคือใคร
อย่าอย่าเพิ่งควักค่ะอย่าเพิ่งรีบค่ะ
คุณโผล่มาจากน้ำคุณเป็นอควาแมนเหรอ
ควัก สวัสดีครับ
ใจเย็นคุณตำรวจ ลูกเมียคุณยังขึ้นขึ้นฟังไม่ได้ใจเย็น
ใครครับเนี่ย
หาทางขึ้นไม่เจอ
คุณตำรวจใช่ตำรวจใหม่ที่จะมาอยู่ที่เมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พวกคุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นเคอรี่ครับ
นี่ไอ้เหี้ยแล้วมึงเห็นปืนไหมน่ะ
ค่ะ
เก็บปืนกันก็ได้ครับคุณตำรวจผมแค่มาคุย ใจเย็นผมไม่ได้พกอาวุธกันมาเลย
ผมจะมั่นใจได้ไหมว่าผมจะปลอดภัยอะ
ดูได้เลยไม่มีอาวุธซองปืนที่ขาก็ไม่มีปืน
โอเค
เออไอตรงกับการนับว่าเป็นอาวุธไหมครับที่ห้อยไปห้อยมา นับว่าเป็นอาวุธ
นั่นไม่น่าเรียกอาวุธ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
มาแล้วขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบไกลจ้ะ
ทางรัฐบอกผมว่าจะมีรถตำรวจมารับผมนะ
อ่าตอนนี้ ตำรวจเขาไม่น่าจะว่างเลย
บอกให้นะเชื่อไหมว่า
ผมมาดักก่อน
สมัยก่อนนี่นะถ้าอยู่ที่สุสุรันนะตอนนี้วิ่งเข้าไปใส่แล้วเนี่ย
อ่าเขามาคุย
ถ้าไม่ติดว่ามีปืนเข้าแล้วเนี่ย
เข้าไปต่อย
เข้าไปพอดีเขา
ใจกล้ามาอยู่ว่าพีจี
อ่า วันนี้ผมไปสืบมาว่าผบเมืองนี้เขาค้ายากันด้วยเนี่ยแล้วก็รับใต้โต๊ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ผมอยากมาขอความร่วมมือกับคุณนะ
ผมไม่เชื่อผมขอดูด้วยตาได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูถ้าเกิดดูแล้วคุณต้องร่วมมือกับผมนะ
ได้ครับ
คุณหลงครับ
ว่าไงครับ
แล้วต้องบอกเรื่องที่เราเอาตำรวจเลวไปโยนไว้หน้าสน.ได้ไหมครับหรือไม่ต้องบอก
เรื่องนั้นเดี๋ยวเขาก็รู้เองนะครับ
โอเคครับ
คนเร็วๆปล่อยเขาตายไป
ได้ครับไปพวกเรา
ไป
ไป
ผมพาไปดู
เดินเลยก็ได้ครับผม มาตามมาเลยครับ สาวมาซื้อยาคูนาเลยรู้ เออร้องเองได้เว้ยไม่เอาซาวมาใส่ด้วยเว้ยของจริงเว้ย ไม่โดนลิขสิทธิ์เว้ย
เรื่องกระโดด
คุณหลงครับ
ครับผม
แล้วพวกนี้เขาไว้ใจได้เหรอครับ แต่คุณบอกว่าเขามาคนเดียวแต่เขามาสามคนเลยนะครับ
เขาจบใหม่นะเขาต้องต้องมีมือซ้ายมือขวาเข้ามา ไม่มือซ้ายมือขวาครอบครัว
อ๋อโอเคครับผม
อยากอยากถามเขาว่าเขาเป็นอควาแมนใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เห็นเขาว่ายน้ำกันขึ้นมา
เขาขี่เรือมา
อ๋อเหรอ
เขาขี่เรือมา
สงสัยผู้หญิงน่าจะตกเรือ
ไม่หรอก
ไปครับไปกัน
คือทุกคนที่เนี่ย
ตำรวจขับรถคันไหนคันหนึ่งก็ได้ขับตามผมมาพวกผมมา
ได้ครับ
คุณหลงครับเดี๋ยวถ้าเข้าขึ้นรถปุ๊บผมกดระเบิดเลยนะครับ
เดี๋ยว
ตำรวจก็อุ้มไปคนหนึ่งเลย
อันนี้ก็ปั้นดีเหลือเกิน
ไป
โอเคครับไป ว่าแต่เขาแนะนำตัวเขาว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน
โอเชียน
เดวิด
ที่นั่งเขา
เดวิด
ขึ้นไง
หนูขึ้นรถไปไหนเนี่ย
เดวิดนี่ที่ที่ระบาดกันช่วงนี้เหรอ
นั่นมันโควิดเฉียบ
มาแย่งที่นั่งอีกเว้ย อืม
ข้างหลังเขาสบายจริง
ถอยลงน้ำเลย
แน่นอน
เฮ้ยกดระเบิดเลย
พี่ดูดิมี
กดระเบิดเลย
ไม่มี
เอางี้พี่เดี๋ยวเรา เราแหกลงน้ำเราค่อยกดระเบิด
เจ๊หอยมันจะมาแย่งที่นั่งผมไม่ได้นะตรงนั้น
พี่ออดี้บอก
อ้าว จริงๆอ่ะ เขานั่งข้างหน้า แต่พุ่งอ่ะไปนั่งข้างหน้าทำไม
ไม่เอาไม่พูด
พี่ออดี้ขับรถพี่ออดี้พลาดแล้ว
เขาจะไปไหนกันน่ะ
นั่นน่ะสิ
ข้างหลังเครื่องดื่มเต็มเลย
เข้าเหรอ ไอ้ที่ชอบที่ชอบไง
มามามาแจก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 
ไปไหนกันครับผม
เออหนูประมาณ
ข้างหลังเนี่ยมีสี่ขาพอดีเลยเนี่ย
ทำไมทำไมยังไม่กระทืบอ่ะ
คืออะไร
บอกว่าเขามาคุย
กำหมัดรอแล้วเนี่ย อยากต่อย
เอาเขามาคุยก็บวกดีครับ
มาคุย คุยคุย
โอเค
ปืนอะไรมาเถอะ
จะหมัดจะมวยจะอะไรก็ได้ครับ
รู้สึกเหมือนมีคนเลยอีกแล้วนะ
เขามาด้วยกันหรือเปล่าเขาลืมเปิด จี พี เอส หรือเปล่า
จี พี เอส ไม่น่ารักหรือเปล่า บอกทางผิดไง
เลอเลอทัก
เป็นคนไม่ไม่สุภาพนะชอบเลอ
เลอทักไง
มุกอะไรวะเนี่ย
More moments later.
เอาไงดีครับผม
ก็ เดี๋ยวตำรวจเขาไม่เชื่อก็ลองให้เขาโทรหาผบให้ผบพาไปนั่งดื่มที่ร้านดู
อืม ยังไงอะครับ
ก็ลองให้ตำรวจใหม่เขาลองไปลองถามดู
ได้ครับผม
ให้ตำรวจเขาลองแกล้งแกล้งจะเป็นพวกกับเขาด้วย
ตอนนี้เราคุยกันบนรถใช่ไหมครับตอนเนี้ย เราคุย
ใช่
ทำไมเราไม่เดินมาไปคุยดีๆครับ โอเค
คนเห็นเดี๋ยวคนเห็น
เดี๋ยวรถชนนะเดี๋ยวคนเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวลง
อ๋อได้ครับรถชนใช่ไหมลงมาลงมารถชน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  รถชน
อ๋อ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 
เดี๋ยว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 
ปีนไปลิงนะ
คุณหลงเอาไงครับ แต่ว่าผมเพิ่งเอาตำรวจไปทิ้งไว้ตรงหน้าสอนอเองนะ อยู่ใกล้มากเลยนะครับเนี่ย
เขาน่าจะเก็บไปแล้วนะครับป่านนี้นะ ไม่น่าปล่อยเน่า
แล้วตำรวจใหม่ สองคนนี้ เอ้ามาสามเหลือสองตก
เหมือนจะตาแดง
อ๋อโอเคครับ ตำรวจใหม่เขารู้ไหมครับ
เขายังไม่รู้นะเขาไม่เชื่อด้วย
โอเคครับ ผมรับประกันด้วยมือคู่นี้ครับ
ลองโทรหาเขาดูคุณตำรวจ
คุณหลงครับ
ว่าไงครับ
พวกนี้เขาจะมาประจำการที่เมืองนี้เหรอครับ
ฮัลโหลฮัลโหลคุณจอย
ใช่ครับใช่
อ่า
อันนี้ผมจะผมเดินทางมาเหนื่อยมากเลยอ่ะพอจะมีร้านอาหารอร่อยๆให้ให้พวกผมไปไหมคุณจอยโอเคครับได้ครับได้ได้ครับ
ทุกคน
ไป
ตำรวจคุยโทรศัพท์เหมือนคุยเมียน้อยเลยเดินไปคุยสักไกลเลย
เขาบอกให้พวกเราไปให้ให้ผมไปเจอที่ผับอ่ะ
ให้เขาส่ง location มาให้ก็ได้
เขาส่งมาแล้วครับ
โอเคนะครับตามตำรวจไปเดี๋ยวผมจะแอบไปแอบฟังนะ
ได้ครับผมเผื่อมีอะไรฉุกเฉินผมจะเข้าไปช่วยทันใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับ บ้า
ถ้าเห็น
แต่คุณหลงเอาปืนมาแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเห็น ถ้าเห็นอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับคุณตำรวจรีบหลบเลย
ผมแค่ถามครับไม่ต้องควักก็ได้ครับผมแค่ถามเฉยๆครับโอเคครับ
เดี๋ยวไปส่งร้านค้าได้ไหมจะไปซื้อยาคูอ่ะ
แล้วก็น่าได้รู้เลย
ซื้อมาทำไมเดี๋ยวรอจิ๋มก่อนจิ๋มยังไม่ได้ขึ้น
ถ้าผมเห็นไม่ชน
กลิ้งไปแล้วครับผม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอเชียนขึ้นมาโอเชียน
โอเค
โอเชียนนั่งกับผู้ชายไม่ไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
โอเชียนนายเป็นใช่ป่ะ
อุ้ย
เขินว่ะนั่งกับผู้ชายเขินเลยว่ะ
อ้าตายแล้ว
อุ้ย
ชูนิ้วกลางให้สอดอด้วยดูดู
ไม่มี
บันคือเราแอบชอบบันมานานแล้วอ่ะ
คุณลงรถได้ไหมอ่ะเปิดประตูให้ผมหน่อยเปิดประตูให้ผมเดี๋ยวนี้เลยอย่าลงแล้ว
แล้วก็ไม่มีใคร mark ให้ออดี้สักคนเลยนะจะไปถูกไหมเนี่ย
เขาเอาพี่หลงไม่ได้ส่งโลให้พี่อ่ะ
ฮะ mark ให้หน่อยดิ
ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้โลโอเชียน mark ได้ปะโอเชียนรู้อ่ะโอเชียนไปหาข้อมูลมาใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
ผ่านกระลาดเดี๋ยวจะแวะกินข้าวหรือไง
ไม่รู้ขอแวะดูหน่อยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
กระลาดไง
เฮ้ยอย่างสวยอ่ะ
เฮ้ยพี่สนใจไปไอ้นี่เปล่าทางเสียงว่าข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังมันมีจอแบบเขาไว้ดูหนังด้วยนะ
หนังกลางแปลง
หนังอะไรอ่ะ
ใช่มีทั้งหนังเปิดได้ทั้งหนังเปิดได้ทั้งเพลง
ฮัลโหลเลี้ยวขวาแล้วไงต่อ
เลี้ยวซ้าย
อ้าวเมื่อกี้บอกให้เลี้ยวขวา
อ่าแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอีกแล้วกวนตีนกูปะเนี่ย
ไม่ได้กวนจะนำเนี่ยจีพีเอสบอกมาอย่างเงี้ย
ถูกใช่ไหมโอ
โทกโทก
ไม่มาขี่เองวะ
มาแค่แล้วพี่ไม่ขึ้นเหรอ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
รถก็คันเดียวกัน
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลี้ยวซ้ายมึงบอกก่อนถึงสิวะไม่ใช่จะเลยอยู่แล้ว ไปต่อ
ตกยาวๆเลย
ยาวดิกูยาวอยู่แล้วอ่ะโห
เห็นเห็นเห็นคอนโดป่ะเห็นคอนโดข้างหน้าป่ะ
เห็น
โอ้มีทุกตึกเลย
เออมีตั้งหลายตึก
จะเห็นข้างหน้า
เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อ่าเลี้ยวซ้ายนี้
อ่ะเห็นไหมเห็นเห็นบาร์น้ำตาลอะไรเงี้ย
ผิดเลนไหมเมื่อกี้เนี่ย
ออมมาก
เฮ้ยรถเต็มเลยว่ะแอบก่อนไหมเอารถแอบก่อนไหม
อู้ตำรวจแอบเถอะ
โอ้รถตำรวจพี่
อ่ะถ้าใครนอนอยู่นั่นนะ
เอารถแอบเราไม่ต้องแอบใช่ไหม
พี่พี่เอาไปไว้ข้างในนั้นไหม
ไหนไหน
นั่นน่ะในข้างหลังรถเอ้ยเดี๋ยวรถตำรวจเห็นไปจอดแถวๆในโน้นก็ได้
นี่ไงซอยข้างหน้าซ้ายมือนั่นไง
ซอยซอยข้างหน้าซ้ายมือค่ะ
จะวนไปไหน
อเมริกาโด
เอาแล้ว
น้ำแตกไปหนึ่ง
น้ำแตกหนึ่ง
ยากอะไรเราก็เอารถรถไปแอบในรถดิ
เรียบร้อย
โคตรมีพิรุธเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่มีใครเห็น
ยังไงก็ไม่รู้เห็นป่ะเอาลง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 
เอา
ยังไงก็ไม่รู้ มาเร็วมาเร็ว ยังไงก็ไม่รู้
ไม่มีใครเห็นรถเราแน่นอน
ไปเข้าเลย
แอบเนียนกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
ตำรวจใหม่นี่คุณหลงอ่ะ
พี่
ครับ
หนูว่าหนูต้องปลอมตัวไหม
ไม่ต้องหรอกเราอยู่ด้านนอกเขาอยู่ด้านในกันเอางี้ให้ใครก็ได้คนหนึ่งเข้าไปดูหน่อยว่าตำรวจอยู่ข้างในกี่คน
เจ๊ เราทำตัวเป็นสาวดังดีไหม
เออใช่เดี๋ยวเรา
เออเดี๋ยว
เป็นสาวนั่งดิ้งดีกว่า
สวัสดีครับคุณ น้ำขม
น้ำหวานค่ะ
นั่นแหละครับคุณหลงครับ ยังไงต่อดีครับ
เดี๋ยวไปแอบฟังเขาคุยกันก็ได้
ได้ครับแล้วตำรวจใหม่ตรงนี้ครับ
ได้เลยครับเขาเข้าไปคุยนะครับ
โอเคครับ
เข้าไปคุยกับตำรวจ
น่าจะมีประมาณสามอ่ะพี่
เป็นไงพุ่งกี่คน
น่าแบบน่าจะประมาณสาม
คุณหลงสามคนครับทางด้านในสามคน
เปิดปะล่ะ
ว่าไง
เฮ้ย
เราปลอมตัวแล้วเห็นไหม
คุณน้ำหวานคะ
เฮ้ย
ว่าไงคะ
สนใจปลอมตัวเป็นสาวดังดิ้งไหมคะ
เออนี่มาสมโอ
เปิดปะล่ะ
โอเนียนเป็นบักนาว
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไอ้ไอ้หัวเขียวไม่ต้องถอด
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มแผนการได้เลยครับผม
พี่พี่ไม่ต้องถอดพี่ใส่เสื้อเถอะขอร้อง
จบไปเรียบร้อยนะครับผมน้องๆคนไหนนะครับสนใจนะครับที่มาเล่นด้วยกันตอนนี้นะครับพี่อยู่ประเทศ DAVI City นะครับผมเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับพี่จะทำคลิปพิเศษนะครับเป็นคลิป พี่อยากให้น้องๆนะครับเข้ามาสร้างตัวละครก่อนแล้วเราก็จะไปด้วยกันโอเคไหมฮะแล้วก็ใครที่คิดจะเข้ามาเกียนหรือว่าเข้ามาโปรพี่บอกก่อนนะครับว่าประเทศนี้เขาแบนเลยนะครับเพราะว่ามีคนเคยโดนแบนมาแล้วแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันกับพี่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับของ Discord ที่นี่นะครับไว้ให้ด้านล่างส่วน ไอ พี เข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับก็อยู่ใน Discord โอเคครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน bye
bye